สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับผมจากที่น้องๆ request มานะครับว่าอยากให้พี่เต้นแหลมสิงห์นะครับตอนนี้ก็จัดให้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปที่เต้นแหลมสิงห์จตุจักรนี้จะเป็นยังไงครับไปดูกันครับ ยัง แหลมสิงห์เป็นถิ่นมีหอยปูลมกุ้งหอยหยิบย้อยปะการัง แหลมสิงห์ถิ่นคนมีสตังค์ แหลมสิงห์ถิ่นคนมีสตังค์ไทยแขกจีนฝรั่งก็มานั่งชมป่าฮัลโหลมาฮัลโหลมาฮัลโหลมาว่ายไปว่ายมาอะพึบพับอะพึบพับอะพึบพับพึบพับพึบพับดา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 อ้าวดาดาดาอ้าวดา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 อ้าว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  แหลมสิงห์เป็นถิ่นมีหอยปูลมกุ้งหอยหยิบย้อยปะการัง แหลมสิงห์ถิ่นคนมีสตังค์แหลมสิงห์ถิ่นคนมีสตังค์ไทยแขกจีนฝรั่งก็มานั่งชมปลา อโลมาอโลมาอโลมาว่ายไปว่ายมาอะพึบพับ อะพึบพับอะพึบพับพึบพับพึบพับดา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 อ้าวดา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 อ้าวดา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 อ้าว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  แหลมสิงห์เป็นถิ่นมีหอยปูหลงกุ้งหอยหยิบย้อยปะการัง แหลมสิงห์ถิ่นคนมีสตังค์ แหลมสิงห์ถิ่นคนมีสตังค์ไทยแขกจีนฝรั่งก็มานั่งชมปลาอโลมาอโลมาอโลมาว่ายไปว่ายมาอะพึบพับ อะพึบพับ อะพึบพับพึบพับพึบพับดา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 อ้าวดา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 อ้าวดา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 อ้าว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  ฮะ แหลมสิงห์เป็นถิ่นมีหอยปูลมกุ้งหอยหยิบย้อยปะการัง แหลมสิงห์ถิ่นคนมีสตังค์แหลมสิงห์ถิ่นคนมีสตังค์ไทยแขกจีนฝรั่งก็มานั่งชมปลาอโลมาอโลมาอโลมาว่ายไปว่ายมา อะพึบพับ อะพึบพับ อะพึบพับพึบพับพึบพับดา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 อ้าวดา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 อ้าวดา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 อ้าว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 
ไปแล้วเว้ย